แล้วพอปาล์มน้ำมันเนี่ยผมก็จดไว้ก็อยู่5-6 พัน7,000เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะผมเอาจริงเอาจังอ่ะเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเนี่ยก็เต็มที่นะก็ผมว่ามันไม่ไหวอ่ะคือถ้าผมจะให้ครอบครัวอยู่ได้ผมต้องมีประมาณ200ไร่อ่ะ
อืม อ่าอ่า
ในคอนเซปต์ของเราเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
คือวันนี้จะเสวนาถอดบทเรียนเรื่องไผ่แล้วก็มันจะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่4กลุ่ม
อ่า สี่กลุ่มเออเออลองว่ามั่ง
คือ 1คือปราชญ์ที่เขาทำจริงแล้วประสบความสำเร็จ
นี่ปราชญ์ชาวบ้าน อ่า อ่า
แล้วคนหนึ่งคือคนที่กล้าเปลี่ยนกล้าตัดสินใจจากพืชเดิม
เออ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 
และไอ้คนนี้นักสะสมแล้วก็สะสมยังไงให้เกิดรายได้
นักสะสม
อืม
ส่วนผมนี่ตัวปัญหา
แล้วคนนี้
อืม
ตัวปัญหาคืออะไร
คือไม่ใช่ตัวสร้างปัญหานะ
รู้หมดรู้หมดรู้หมด
ตัวที่อยู่กับปัญหาตลอดว่า
อยู่กับ
อ๋อเพราะ
มันมีอะไร
ปัญหา
เราอยู่ในพื้นที่เพราะมันอยู่ใน
บ้างในกระบวนการ
ไม่ลืมไป
พื้นที่ ลงไปแปลง
ไม่บอกด้วยผมเป็นตัวประกอบมันเรื่อง
อันนี้โชคดีอันนี้โชคดีท่านเดินมาเจอ
อ่าผมก็อยากฟังว่า
ต้องให้ฟังวันนี้ทุกคนจบก่อนแล้วผม
อ่
แล้วก็สรุป
สรุป
าอ่าอ่า
ได้
อ่าทีนี้
ก็ต้องบอกว่านี่คือตัวแทนภาครัฐ
เออตัวแทนภาครัฐเอาเริ่มจากคนนี้ก่อนเพราะว่าเห็นคนนี้ไม่พูดเลย
เออเออ
อ๋อ
ไม่พูดเลยอยากจะพูดสักนิดนึง
ใช่
ก็จริงๆก็ผมในฐานะ
ให้ท่านลองฟังด้วยว่าคุณคือใคร
อ่า อ่าครับ
เออนิดนึง
ก็สวัสดีก่อนครับ
แนะนำตัวสวัสดีครับ
ครับครับ
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ
ก็คือผมก็เป็นเกษตรกรแล้วกันนะในนามของ ก็เหมือนที่ธวัชชัยบอกก็คือกล้าเปลี่ยน
อืม
ก็คือเปลี่ยนแบบ
อยู่ที่ไหนล่ะท่านนะอยู่ที่ไหนล่ะไม่ต้องท่านหรอก
อ๋อ
เออท่านอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวแกล้งบอกว่าท่าน
ผมอยู่อำเภอเวียงสะครับผม
อยู่ข้างรอง
เวียงสาสุราษฎร์
สุราษฎร์
ตำบลตัน
สุราษฎร์
<coughs> แต่ว่าสวนเนี่ยอยู่สวนอยู่พระแสง
คุณทำอะไรมาเปลี่ยนอะไรมา อ่าอ่า
พระแสงก็สุราษฎร์
อ่า
อ่า
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ จากเริ่มปลูกจาก10ไร่
เดิมเดิมทำอะไรเดิม
เริ่มทำอะไรก่อน
เดิ มก็เป็นเกษตรกรทั่วไปอ่ะก็มีสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันแต่ทีเนี้ย
ครับ
ยางพารามันก็สัก7-8 ปีที่แล้วอ่ะมันก็
อ่าอ่า
ราคาเริ่ม
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ตกต่ำแล้ว
อ่า
แล้วทีเนี้ยคือผมก็ตอนแรกอ่ะ concept ก็คือจะแบบว่าเราเติบโตมากับยางกับปาล์มอะนะเราก็
อืมใช่ใช่ใช่
มองพยายามมอง concept ว่าจะเอาดีด้านเนี้ยก็คือมีแต่สวนยางกับสวนปาล์มอ่ะตรงไหนที่ปลูก
อ่า อ่าอ่าอ่า
ยางพาราไม่ได้ผมก็จะปลูกปาล์มน้ำมันแต่ว่า
โนถูกหรือเปล่า
ผมเป็นคนที่ทำสถิติไว้ตลอดก็คือจด
มีข้อมูลในมือ
มีข้อมูลแปลงนี้เนี่ย ขายได้เป็นเงินเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ปีหนึ่งเท่าไหร่ผมจดไว้นะเป็นแปลงทำสถิติมาน่าจะสักเป็น10 ปีแหละครับผมก็จะรู้รายได้รู้อะไรหลายๆอย่างแต่ทีเนี้ยพอมันมาเริ่มเหลือโล40-50เนี่ย มันเริ่มผลตอบแทน 3-4 พันต่อไร่เนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วพอปาล์มน้ำมันเนี่ยผมก็จดไว้ก็อยู่5-6 พัน7,000เนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะผมเอาจริงเอาจังอ่ะเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเนี่ยก็เต็มที่นะก็ผมว่ามันไม่ไหวอ่ะคือถ้าผมจะให้ครอบครัวอยู่ได้ผมต้องมีประมาณ200ไร่อ่ะ
อ่าอ่า อ๋อ
คือ200ไร่เนี่ยคือต้องเข้าใจว่ายางปาล์ม200ไร่เนี่ย มันจะได้ผลผลิตประมาณ2 ใน 3
อ่า
เพราะว่า มันต้องมีหมุนเวียนไงต้องโค่นต้องอะไรใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
ทีเนี้ย สมมติว่าต้อง200ไร่เนี่ยเท่าไหร่ร้อยกว่าไร่
อ่า
ร้อยกว่าไร่คูณสัก 7,000อะไรอย่างเงี้ย
อืมไอ้7,000นี่คือปาล์มหรือยางอะไร
ทั้งยางทั้ง
ทั้งอย่าง
อ๋อ
ปาล์มมาอยู
ทั้งปาล์มรวมมาเลย
รวมกัน อ่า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 
่ประมาณนั้นแหละ 7,000ต่อไร่แต่ทีเนี้ย200ไร่ผมไม่มีนี่
อ่าอ่าอ่า เออ
<laughs> ซื้อไม่ไหวแล้วก็
เออเออ
ผมมี 50ผมมีแค่50เนี่ย
เลยบอก
อ่า
อ๋อใช่แล้ว
ทีนี้คุณทำยังไงทีนี้
ประเด็นก็คือ ตัวยางพาราเนี่ย
อ่า
มันไม่ใช่คอยรายได้ลดนะ
อ่า
มันไม่ใช่ค่อยๆลดถึงศูนย์นะคือจาก60สมมุติว่าโล
อ่า ราคาใช่ไหม
สมมุติว่าโล60เนี่ยเราอาจจะได้ไร่หนึ่งสัก
อ่าอ่า
ในฐานะเหมือนลงทุนอ่ะผมไม่ได้กรีดเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
60ได้สัก5,000เนี่ย แต่ว่าพอเหลือ50หรือว่า45เนี่ยผมไม่ได้4,000 3,000นะมันไม่มีคนกรีดมันหายไปเลยมันศูนย์
หายไปเลยเออเป็น
อ๋อเป็นประเด็นนี้
เป็นประเด็น
ประเด็นนี้
ก็ยากเนาะตรงนี้เนาะ
โอ้ยากนะ
อ่า
เออด้วย
ไม่มีใครเอาด้วยคือคน
รายได้มันต่ำอ่ะพอต่ำแบ่งครึ่งแบ่งได้อย่างนั้นนะ
อืม
แบ่งครึ่งให้ไปแล้วก็เขา
เขาไม่เอา
ก็ยังไม่เอา
ไปขายปลาทูไปอะไร
เขาได้
ได้ไม่
ไม่มี
ดีกว่า
กี่บาท
ไวไฟ
เขาได้ดีกว่า
ปัญหาแรงงานอะไรหลายเรื่องด้วย
40ได้20 บาท
ใช่แล้วทีเนี้ยผมก็
คุณแก้ยังไง
พยายามหาทางเลือกอื่นอ่ะที่จะว่าไม่อยู่ละกับยางพารากับปาล์มน้ำมันเนี่ย
อ่า
ไม่อยู่แล้วเพราะว่าตัวแปรก็คือเราเหมือนพืชต้นน้ำอ่ะครับผมก็คือเรากำหนดราคาไม่ได้ผมสามารถทำให้ออก7 ตัน8 ตันได้รดน้ำอ่ะปาล์มอ่ะได้แต่ว่าถ้าไปชนราคา2
นะ
บาทผมก็เจ๊ง
เออเออ
<laughs> ใช่ไหม
ปุ๋ยอีก
ปุ๋ยอีกใช่ทีเนี้ยตัวอื่นอ่ะเราทำได้หมดถ้าเราคุมราคาไม่ได้เนี่ย
อ่า
ขาดทุนเราก็ต้องขาย
อ่า
ทีเนี้ยผมก็หาพืชที่ว่ามันจะพยายามหานะผลไม้แล้วก็ดูตัวเราไงไปดูสวนดูผลไม้ดูแล้วก็บังเอิญอ่ะช่วงที่หาผลไม้ก็มันช่วงยุคนั้นอ่ะมันเริ่มมีเฟซบุ๊กก็
อ่า
เริ่มเล่น
อืม
มันเห็นว่ามันมี เพื่อนของเพื่อนอ่ะไปกดถูกใจไผ่
ไปอ่า
ไผ่แล้วคนเนี้ยขายไผ่
อ๋อคือคนนี้
<laughs> ขายไผ่ลายพระนาย
คือคนนี้อ๋อ
ลายพระนาย
เกมตกปากกายเลย
แล้วสั่งเลย
อ่า
ตัวเนี้ยลายอะไรสวยเห็นขายผมสั่งเลย
นี่นะนะอ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ชอบตัวเนี้ยจุดประเด็นผมก็คือ
เออเออ เออเออเอาทีนี้ต่อ
ผม ประเด็นก็คือผมแล้วก็อยากซื้อแล้วโอ้ถูกจัง100คือเห็นแว็บเดียวไงเห็นว่าเขาขายว่า1,000อ่ะแต่ผมมอง100ไง
ไม่ดูจุดต้นสนิยมเลย
แล้วก็ไม่ได้มองไง
ไม่สูงอีกดวงไปไหนอ่ะ
บอกไม่เห็น
ไผ่ไรต้นเป็นพันน่ะ
เออ
ก็ใช่ไหมไผ่ต้นละ100มันก็สมเหตุสมผลแล้วก็สั่งโทรไปเลยผมคนจริงไงคือแป๊บ
เออ
ไปถึงบ้านเลย
เดียวผมก็ ผมไม่แบบไอ้สั่งนู่นเนี่ยโทรเลยอ๋ออยู่บางขันเหรอเดี๋ยวไปเอา10
อ่า
ต้นไปถึงเอาตังไป4,000อ่ะ
อ่า
ตังติดกระเป๋า4,000
ได้กี่ต้นเนี่ยจริง
ก็ได้มาแค่นั้นแหละ4 ต้นนั่นแหละ
เออ นี่พูดถึง7 ปีที่แล้วอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ ไปถึงไม่ได้คิดจะปลูกไผ่นะที่ไปอ่ะจะไปซื้อไอ้นี่มาปลูกไว้ในสวนเล่นๆแค่นั้น
อ่า อ่า
แล้ว
แหละ
อ่า
เห็นลำมันหรือยังตอนนั้น
เห็นในรูปเห็นในรูป
ไม่
ในรูป
อ๋อเห็นในรูป
ไม่ พอไปถึงโดนไล่มนโดน
แล้วพอไปถึงอ่ะ
เฮ้ยเขาท่าแล้วเนี่ยอ่า
ไล่มน
พอไปถึงเนี่ยอู้คุยกันคุยนู่นคุยนี่ อ๋อ ก็มีอยู่แค่นี้อ่ะจะเอาไงแปลกหน้าไม่ได้รู้จักกันก็
ท้าใหม่ท้าใหม่
ไม่แต่ความรู้สึกก่อนความรู้สึกก่อนย้อนกันมานิดหนึ่ง ขาย1,000 บาทต่อต้นคุณกล้าซื้อเนี่ยคุณทำไมคุณกล้าซื้อในความรู้สึกคุณก็บอกว่ามัน
ไม่รู้
ตัวละร้อย
แพงมาก
ถ้าถูกใจอ่ะคือผมนะ
อ้าว
อ่า
ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพง
อ๋อแสดงว่าเป็นบุคคล
แบบนี้ดีกว่า
แล้ว3,000ซื้อมาแล้วอ่ะต้นละ3,000อ่ะ
เออ
แบบนี้ดีกว่านะวันนั้นก็ไปเจอต้นพันก็ตกใจนะตอนก็กลับไปได้สี่ต้นเนี่ยผมก็ตกใจนู้นไผ่อะไรกันขายได้ทั้งต้นละพัน
อ่า เออนั่นน่ะสิ เออไอคนขายก็ตกใจเช่นกันอันนี้คนซื้อก็ตกใจเช่นกัน
ผมก็ตกใจ
แต่ซื้อ
นี่คือสิ่งที่มัน
จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยน
มัน
เออ
จุดเปลี่ยน
ต้องกล้าได้กล้าเสีย
ใช่ใช่
ไม่ผมมองว่าก็เหมือนกับบอลที่เขาเล่นกันเมื่อก่อน
อ่ะ อ่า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 
จริงถ้าเราเห็นเนี่ยเราดูธรรมดาแต่บางคนกล้าซื้อต้น 4-5 หมื่น
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
เพราะว่าความชอบ
และ
ใช่ใช่
อ่า
ทีนี้จุดเปลี่ยน
อ่ะ
ของเขายังไง
ทีนี้ก็พอเริ่มก็ศึกษาเรื่องไผ่ก็มาแบบประเด็นว่าผมจะเปลี่ยนจากยางอยู่แล้วไง
ทีนี้มาว่ามา อ่า
เฮ้ยไผ่เนี่ยมันประเด็นก็คือเอ้าปลูกได้ เราแปรรูปได้อ้าวเข้าทางแล้ว
อืม
เออเออเออ
แปรรูปได้เนี่ยคือแบบ ไม่ต้องยืมจมูกเพื่อนอ่ะ
อืม
ใช่
หายใจด้วยตัวเองได้อ่ะเข้าประเด็นเลยปัญหาอันดับแรกคือจะคุยกับที่บ้านยังไงเพื่อที่จะปลูกไผ่
อ๋
เอ
เนี่ย
อ
อปัญหา
ปัญหาเลยทุกคนก็จะเจอ
ก็เมียถือเงิน
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยละมั้ง
พ่อแม่เอาไม่มีใครเห็นด้วย
เออ
ปรึกษาก่อนจะปลูกไผ่ตอนแรกอ่ะพาไปดูสวนผลไม้ผลอะไรเนี่ยเห็นด้วยนะไม่มีใครขัดจะปลูกผลไม้อะไรแต่พอเริ่มแบบเปลี่ยนละไผ่
อ่า จะปลูกไผ่
โค่นยาง10ประมาณ12ไร่ ตอนนั้นก็ เขาบอกว่าปลูกสัก3ไร่พอ
อืม
ปลูกไผ่สัก3ไร่ที่เหลือก็ปลูกยางไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ได้ผมก็รับปากไว้ก่อนนะพอเขาไม่ใช่ไปดูนี่พอไปดูมันไม่มีอย่างอื่น <laughs> มันมีแต่ไผ่นะ
ปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่ทางบ้านไม่เห็นด้วยเรื่องไผ่เขาพูดเรื่องอะไร
อ่า หนึ่งรกคันปลูกแล้วขายใครอะไรที่ไหน
หก เอ
อะไร
นั่นแหละ
รายได้
อ
คือปัญหาเลยแต่ผม
เรื่องใหญ่
นะ
เนี่ย
คุณตอบยังไงคุณตอบยังไงอยากฟัง
ผม
หรือหลอกเขาหลอกเขา
อ๋อ ไม่ได้หลอกหรอกแต่ผมคิดนะผมเป็นคนทำไงคือถ้าให้คนอื่นมาบงการอ่ะแล้วเราเป็นคนทำเนี่ยมันไม่ได้อะ
อ่าอ่า อ่า อ่
อืม
จ้างคนได้เข้าสวน
า เออ
ใส่น้ำมัน
<laughs> ผมก็
อ่า
ผมอะคิดว่าตอนนั้นอ่ะก็คือถ้าเรามีไผ่10ไร่เนี่ย
อ่า
ผมทำบันไดทำซุ้มขายอะไรอย่างนี้
เออ
อ่
ได้วันละตัว
แปรรูป
า
700-800 ก็
แปรรูปแปรรูป
อ่า
คือความคิดผมอ่ะคือไม่ได้คิดแบบยางแบบปาล์มแล้วว่าจะปลูกเพื่อต้นน้ำเนี่ยไม่เอาละแต่
อืมอืม อืมต้องเพิ่มมูลค่า
จะปลูกเพื่อ ทำบันไดทำซุ้มทำแคร่อะไรที่เราทำได้อ่ะ
อ่าอ่า
คือตั้งแต่ความคิดแล้วคือบางคนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าปลูกไผ่ที่มาที่ผมเนี่ยเขาก็จะแบบปลูกแล้วขายได้ลำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้ถามราคาเลยว่าลำเท่าไหร่
อ่า อ่า
ขายได้ลำเท่าไหร่เนี่ยผมไม่มีในหัวตั้งแต่วันแรกที่ปลูกเลย
ใช่ใช่มันไปที่บ้านมันข้ามช็อตเลย
เออ เออ
ผมข้ามไปมองงานว่า
แปรรูป
แปรรูปเลยคือเบื่อแล้วไง
เออ เออเออเออ
คือปัญหาก็คือยางพาราเนี่ยเราทำยางรถยนต์ทำหมอนยางพาราอะไรก็สู้เพื่อนไม่ได้อะต่อให้เราผลิตเองอ่ะก็คืออย่างสามจังหวัดใต้อ่ะทำหมอนยางพารา
อ่าอ่า อืม
สู้มาเลยไม่ได้
อืม
สู้มาเลยสู้จีนไม่ได้ทั้งที่เรานั่นอ่ะเพราะเทคโนโลยีอะไรคือมันไปไกลแล้วเรา
อ่าอ่า
ทีเนี้ยคือผมมองว่า ไม้ไผ่เนี่ยผมมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ ก็เลยเริ่มจาก10ไร่แล้วทีเนี้ยที่ครอบครัวก็ปล่อยไป10ไร่นั้นอ่ะ
เอา อ่า
เพราะว่าเหมือนลองไง
อ่า
เขาปล่อยให้ลองแล้วถ้าสำเร็จค่อยขยาย
อ่า
ผมก็พูดกับเขาอย่างนั้นแหละปีที่สองอ่ะมันผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมโค่นอีก20ไร่มั้ง
อืม โอ้โหนี่แสดงว่าเหมือนคาเตอร์ภาษานั่นก็คือทุบหม้อข้าวเผาสะพานเลยนะเนี่ย
ก็ปีที่สองอ่ะ
ต้อง ต้องเล่นอย่างนี้นะ
ทุกคนรู้ก็คือปีแรกเนี่ยยังไม่ได้ผลเลยแต่ผมเห็นละก้าวดาวมันโตเว้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
โตเร็ว
โตแล้วก็นั่นแล้วโอ้ปลูกแล้วมันหลงไหลแล้วตอนนั้น
อ่า
โค่นอีก20ไร่
อืม
ที่บ้านเขาคิดว่าปลูกปาล์มอีกนะ
เออ
อ่าอ่า
ก็คิดว่าโค่นปลูกปาล์มอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้ไปดูเลย
ไม่ได้ไปดู พอไปถึงก็
สวนเต็มแล้ว
หนึ่ง
ไผ่เต็มแล้ว
เป็นไผ่แล้วทีนี้
ไปดี
อ่า
ล่ะเริ่มละ ตอนแรกอ่ะมันจะยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าเวลาโค่นยางจะได้ตังค์มาก้อนหนึ่งปีที่สอง ซื้อพันตอนนั้นก็แพงนะผมซื้อ
ใช่ใช่ แพงแพง
ฟ้ามน250 9 ดาว120 แล้วตัวแพงๆเนี่ย
อืม อืม
ต้องซื้อถูกนะซื้อความหมด1,000นะ
500
อ่
ถูกกว่า
ตั้งใจ
า
เพื่อนอ่ะซื้อ1,000 นะ
ซื้อต้นเดียว ตั้งใจซื้อต้นเดียวเก๋ซื้อรถดอกล้อหนึ่ง
เออ
ซื้อต้นเดียวไงต้องซื้อ10ต้น
เอา10 ต้น
อ่า
ต้องซื้อ10ต้นถึงจะขายให้แล้วต้นละพัน
ผมหมด
สวนสุบรรณ
ต้นพันธุ์ไปหลายแสนทีนี้
เดี๋ยวนู่นลุงสมจิต
เอาลงจิต
พอปีที่สอง
อ่าอ่า อ่า
ก็ปีที่สองปีที่สามอ่ะ
อืม
ปีที่สามตังที่หมุนเวียนอ่ะ
อ่า
มันเริ่มหมดละแต่มันแปลกตรงที่พอเริ่มปีที่สาม
อืม เออ
ไอ้คนบ้าเนี่ยคนก็ชอบเข้าไปดูไอ้ อ๋อไอ้เก้าดาวตัวหนามน้อยเนี่ย
เออ
มัน500ใช่ไหม
อืม
โอ้โหผมก็อยากได้ตังค์ไงเขาขายกัน500
อืม
พี่ผมขาย250แต่ว่าพี่รอผมได้ไหมเดี๋ยวผมทำพันให้อะไรอย่างเนี้ยเขาก็โอ้ 250เหรอจากเอาต้นก็10ต้น20ต้นอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้ขายพันไป
อืม
ก็อยู่ได้กับ ขายพันนะ
อืม
แล้วก็ ถามว่าปัญหาที่เจอก็มันไม่ได้สวยหรูอย่างอันนี้ผมพูดว่าไอ้ ที่เดินได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ปัญหาก็คือเรื่องสายพันธุ์เนี่ยสำคัญที่สุด อย่างเมื่อกี้ที่เราประเด็นว่า
อ่า
ผมกิมซุงผมก็ปลูกนะ
อ่า
กิมซุงมีปัญหาเรื่องรกเรื่องลำคดเรื่องอะไรแล้วก็เรื่องไผ่เมล็ด
อ่า
ดูเหมือนจะสวยหรู
อ่า
ไผ่เมล็ดเนี่ย จริงๆผมก็เจอก็เรื่องการกลายพันธุ์เรื่องไม่ตรงการตามสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้ทดสอบไงเพราะตัวคว้าหมดเนี่ย
อ่า อ่า
ของผมก็คือคุยได้นะมันผ่านจุดนี้แล้วก็คือเหมือนแปลงคัดสายพันธุ์ไง
อืม
คือฟ้าหม่น ก็มีปัญหาเยอะตัวที่นิ่งๆก็9ดาวแล้วก็พวก
อ่า
พวกที่มันนิ่งๆแล้วก็อย่างยักษ์น่านอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีของผมก็คือผมปลูกค่อนข้างจะ
อืม
หลากหลาย
หลากหลายหลาก
หลาย
เยอะหน่อย
หลาย
อ่า
คือตอนนั้นอ่ะผมหลังจาก3 ปีอ่ะผมหมดตังค์แน่ที่ขายยางอ่ะแต่
อืม
ที่ขายไม้ยางมาแต่ผมไม่คิด ว่าจะได้ขายพันธุ์ได้แต่ที่ผมคิดก็คือผมจะขายหน่อจะทำหน่อนอกฤดูวางระบบน้ำนู่นนี่นั่นแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอทำไปแล้วเนี่ย
อืม อืม อื ม
มันบังเอิญว่าไอ้หน่อเนี่ยมันก็ขายได้นะตอนนั้นผมก็เริ่มทำตลาดเรื่องหน่อเรื่องอะไรแต่ว่ามันมีคนสั่งพันธุ์อ่ะผมเยอะกว่าหน่อผมก็เลยไม่ขายหน่อมาขายพันธุ์ก็คือเหมื
เออมาทำพัน
อืม
อนโชคดีของผมอะแต่ผมไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกก็ขายพันธุ์ก็ขยับขยายขายพันธุ์แล้วก็
ขายพันธุ์ไผ่ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยตั้งแต่7-8 ปีเนี่ยมีตัวเลขไหมก็
เออ
กี่หลักกี่หลักกี่หลัก
เปิดเผยหน่อยเปิดเผยหน่อยเปิดเผยหน่อย
กี่หลัก
อ่าได้
พูดตรงๆเลย
เออ
เปิดเผยเลยอยาก
ก็
เออ
รู้อ่ะ
จริงๆอ่ะช่วงพีคก็ก่อน
ทั้งพริกทั้งอะไรรวมๆกันแล้วนะ
เดี๋ยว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 ถามกลับมาก่อนว่าโดนไปเท่าไหร่
<laughs> ไม่ต้องถามละตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออโดย
อ่
เท่าไหร่
ประมาณ
าโดยประมาณ
ผมว่าเกิน2 ล้านเกินมั้งเนี่ย
คือจริงๆที่ให้แฟนผมก็ไม่ได้จดนะแต่ปีหนึ่ง
ผมว่าน่าจะเกินนะ แต่คร่าวๆในหัวต้องมีอยู่แล้ว
ปีนั้นอ่ะให้แฟนจดช่วงพีคก็2.5 ล้าน
โอ้
เออ
ปีเดียวนะปีเดียวนะ
อืมเห็นไหม
คืนแล้วอ่ะ
เออ
รวมทั้งหมดดีกว่ารวมกันแล้วเท่าไหร่เนี่ยรวม
ก็เลิก
จนถึงวันนี้จนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้ได้เท่าไหร่
มีความพยายามมากเลยมีความพยายามมากเลย
ถึงวันนี้นี่เท่าไหร่
คือคือ คือผมไม่ได้จดไว้อะแต่
แต่
เออไม่
ก็น่าจะ
คร่าวๆ
ต้องจดไม่ต้องจด
เข้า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 ไว้น่าจะสัก
แต่ถ้า
4 ล้าน
ร้าน
4 ล้านน่าจะได้
โอ้4 ล้าน
คือจริงๆอ่ะผมจะไม่ค่อยคุยเรื่องนี้เพราะว่า
4 ล้าน แต่อยากคุยอยากฟัง
เดี๋ยวมีคนไปฝันต่อใช่ไหมมีคนไป
<laughs> ไม่ไม่
ผมอยากฟังอ่ะ
ฝันต่อ
คือยังไงอ่ะคือไม่อยากเอาเงินเป็นที่ตั้งเป็น
ปิดที่ตั้งแต่ผมไม่อยาก
แต่นะมีแต่นะ ถ้าคุณไม่คุยเรื่องรายได้ไม่มีใครทำหรอก
ไม่มีใครฟัง
ไม่ผมอยากฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณไปเอาไผ่ในป่ามาขายเนี่ยชื่ออะไรเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่มีใครทำ เออชื่ออะไรเออ
มี
ไม้ อ่า
ของท้องถิ่นในป่านี่แหละ
ไผ่ ไผ่ผากภาคใต้นี่แหละแต่ว่า
ไปค่ะ
ต้นนั้นมันผิดเพื่อนก็คือสีมันออกเขียวออกหยกแล้วก็สองสีด้วย
อ๋อผักอยู่
มีดำๆด้วยมันสวย
แล้วก็
สวยออก
ผักหยกผักหยกไม่มีดำ
สวย มันออกเขียวเขียวเข้มเข้ม
เขียวเข้มเขียวเข้มกับเขียวเขียวเขียวใช่ใช่ใช่แล้วก็นั่นแหละ
เขียวเข้มอาจจะว่าดำเขียวเข้ม คุณไปตามมายังไงแล้วก็มาสะสมไว้อย่างไร
ก็เห็นลำก็ตอนนั้นอ่ะเขา ภาคใต้อ่ะจะมีช่วงเขาซื้อไม้ไปปักแนวกันคลื่นอ่ะครับผมแล้วทีเนี้ยเขาหาไม้ไม่ได้เขาก็จะแบบกระจายไปตามหมู่บ้านก็จะมีคนมาซื้อมาซื้อเป็นจุดเป็นจุด
อ่า รวบรว ม
อื
แล้วก็เขาตัดไม้มาขายบังเอิญว่าผมก็
ม
ไปเจอ
ไปกินน้ำกินอะไรอยู่แล้วก็ ไปเห็นลำบังเอิญ เออมันสวยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่าใครเป็นคนตัดอยู่ที่ไหน
อ่า
ไอ้กอนี้ก็
อ่า
อะไรเงี้ยเออเออ
สืบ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 ไปสืบมาก็ตามไปจนเจอ
แล้ว
เออ
เจอกอเลย
เจอกอมีอยู่กอเดียว
ชื่ออะไรตัวนี้ตั้งชื่ออะไร
ก็เลยตั้งชื่อว่าผักหยก
ชื่อ
<laughs> ผักหยกอ่า
แล้วไปเอามา
แล้วก็
ใช่ไหม
ไปเอามาขายพี่วิกรมนี่แหละ <laughs> ได้หลายตังค์นะ
ประมาณตัวนี้นี่คือคนอื่นๆก็ปล่อยด้วยใช่ไหมแต่ว่าก็ผมนี่ซื้อเยอะ
ใช่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
ใช่ใช่
ซื้อเยอะเพราะผมมองสวยมาก
สวยนะ
สวยมากแล้วไปตามอยู่หลายปี
เฮ้ยทำไมไม่เอาฝากยกมาฝากสักโกอ่ะฮะ
ไม่ผมตามอยู่หลายปีนะ
เดี๋ยวเอามา
นะ
ไม่แล้วพิธีกรถามดูหมดไปเท่าไหร่นะกับพี่หลงผักหยก
รถเก๋งวันนี้มา ก็รวมๆน่าจะเกือบล้านแล้วคนเนี้ย เป็นผู้มีพระคุณคนเนี้ย
คืออย่างนี้นะ
คนนี้
ผมมองว่าเขาสายตาดี
เขาอยู่ในป่า
นี่ เป็น
คนนี้ในป่า
มือจำมังเหมือนกัน
โอ้โหคือตาคนนี้อย่างว่านี่เมื่อกี้ที่คนบอกว่ามันต้องมองความแตกต่างออก
ใช่
นี่พอเขาเห็นว่าเฮ้ยอันนี้มันต่างแต่ต่างมันต้องต่างจริงมันต้องมีนี่จริงนะ
ก็ตัวแปลกก็จะได้สองตัวอีกตัวก็คือ
ตัวแปลกๆตัวนี้ได้มาตัวผักหยกก่อน
ใช่แล้วก็ทีนี้ก็
อีกตัวหนึ่งลองว่าที่
อีกตัวเขาไปตัดไม้มาแหย่รังมดแดงอ่ะแล้วเห็นอีกแล้วพอแห้งมันเป็นลายคล้ายๆลายพนายเนี่ยผมก็ตามไปที่กอ ตัวนั้นมันจะแปลกตรงที่ว่าพอแห้งแล้วลายตายแล้วสวยก็คือบอก
อยู่ในกลุ่ม
ใช่อยู่ในกลุ่ม ประมาณเนี้ยแต่ว่า
เข้าเนื้อไหมเข้าเนื้อไหม ดำเข้าไปเลย
เอาไม่เข้าไปในเนื้อเหมือนลายพนายเฉพาะผิวแต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่ว่าไผ่ผากเนี่ยให้ลำเหลืองลายเขียวยันยอดเนี่ยจะไม่ค่อย
แต่ก็ผิว
อ่า
ว่าไม่มี
มันก็แค่ช่วงหนึ่ง
ใช่ใช่อันนี้ยันยอดเลยเหลือง
แล้ว
เหลืองเขียวเหลืองเขียว
พิธีกรซื้อไว้เท่าไหร่
เราต้องบอกดิ
ซื้อเท่าไหร่
โดนไป ก็ไอ้ต้นละ5,000เองฮะขายให้บอกว่า
5,000แต่ว่าซื้อไปกี่ต้น
10 ต้น <laughs> ทีเนี้ยคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทำไผ่เนี่ยมัน เมื่อกี้ตั้งแต่ว่าขายนอขายลำขายพันธุ์แล้วลำเนี่ย แปรรูปได้ด้วยตอนเนี้ยก็คือของผมเนี่ยปลูกครบ7 ปีละ6 ปีย่างเข้า7 ปีแล้ว วงการไผ่เนี่ยหลายคนเนี่ยจะโจมตีว่าเรื่อง ขายพันธุ์เขาจะมองพ่อค้าพันธุ์ไม่รู้อ่ะหลายคนเนี่ยก็คือจะชอบโจมตีว่าขายพันธุ์ไม่ดีหลอกแต่ขายพันธุ์ไปวันๆอะไรอย่างเนี้ยแต่
ก็พันธุ์ที่ดี ให้พันธุ์ดีนะ อ๋อคิดว่าหลอกโอเค
ใช่ แต่ทีเนี้ยของผมเนี่ยผมอ่ะ เหมือนกับว่าเราผมไม่ใช่ค่อยโฆษณาให้คนนู้นปลูกคนนี้ปลูกเนี่ยเพราะผมเจอปัญหาอะไรหลายเรื่องทีเนี้ยก็คือตัวผมเองเนี่ยจะไปแปรรูปละอย่างพี่วิกรมหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าคือตั้งแต่ลำที่ผมปลูกอ่ะ กับธวัชชัยเนี่ยผมก็สนิทกันผมไม่เคยบอกขายลำที่สวนผมให้
ธวัชชัย
เขาเลยให้ธวัชชัยเลย ผมขายให้แต่จริงๆลำอยู่ประจำอยู่2 คนก็จะซื้ออยู่ลำละ400ไผ่ดำตีมออ่ะแต่เอาไปทำบ้องกัญชาก็คือเหมือนโชคดีอย่างหนึ่งก็เปิดกัญชาเสรีแต่เขาซื้อผม400เนี่ยท่อนเดียวสองข้อเขาขาย850ครับ ไปแปรรูปไปแต่ผมไม่ได้แปรรูป
ก็ขอตัดบทนิดนึงไม่งั้นมันจะยาว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วณวันนี้ในเรื่องไผ่
ก็ ถามว่าสุดไหมสุดไหม
เพราะได้ ลงทุนไปนิดเดียวเองได้มาตัวเยอะแยะอ่ะ
โอ้ยลงทุนเยอะอยู่
เนอะมันยังมีเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในดินเราเยอะแยะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็คือถ้า เราคิดแค่สมมติว่าต้นพันธุ์ผมซื้อมาต้นเดียวเนี่ย
อ่า
150ผ่านไป1 ปีเนี่ยมันหลายต้นอะไรอย่างเงี้ยเราแยกออกมาขายก็เราได้คืนแล้วอย่างกอเดียวที่ผมซื้อพี่สุภาพน่าจะประมาณ500แม่ตอนนั้น เก้าดาวแสงจันทร์
อ่า
ปกติอะ1,500แต่พี่สุภาพเนี่ย
อ่า
ตอนต้นตอนนั้น
ขาย ตอนนั้นผม
ต้นละ 2,500อยู่
ว่าแกขายมาแบบเป็นใยอยู่เลย <laughs> เป็นใยนิดเดียวเนี่ย
ตัวนี้ได้เท่าไหร่แล้วตัวนี้ครับ
500นะ ต้นนั้นอ่ะ ปีเดียวปีเดียวผมน่าจะได้สัก25,000ได้มั้ง
ได้ไปเท่าไหร่ นั่น
อืม
ลงทุน500ได้25,000
มันอย่างนั้นไม่ได้ไม่ใช่ว่าลงทุน500แล้วมาขาย25,000มันมีกระบวนการว่าผมต้องปลูกให้โตต้องขยายพันธุ์เป็น
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่
ก็ คนที่ไปกับผม
ก็เรียนรู้ได้
เนี่ยประเด็นตรงนี้ก็คือคนที่ไปกับผมเนี่ย ซื้อพร้อมกันพี่จำได้ไหมสองคน
ครับผมจำได้จำได้
อ่าผ่านไปอ่ะปีนึงอ่ะผมได้แต่เขาไม่ได้เลย <laughs> เขาไปปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ไม่เป็นแล้วก็ไม่นั่นก็ยังอยู่นั่นอ่ะ500ก็ยังเป็น500อยู่เท่าเดิม
25,000
เก่งก็ไม่มีความรู้ว่า
ครับ
สั้นกับคนนี้ก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะยาว
อ่า
กลับมาที่คนนี้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ